ถ่ายโซเชียลกันอยู่เหรอ
ไม่น่าหู
เอาพ่อไปเปลี่ยนกางเกงขาสั้นอ่ะ
ฮะ
พ่อเลยครับ
น้ำท่วมอะไรนะ
น้ำท่วมไง น้ำท่วมลุยมา
น้ำท่วม
เห็นไหมบอกแล้วไม่เชื่อ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
มีไหมไปดูข้างบนไหม ไปดูก่อนที่จะปิดหมด
อะไรอะไรเกิดอะไรขึ้นบอกดิ เจอใครข้างบนหรือว่าอะไร
นี่ใส่มาเปล่าใส่มา
อ๋อ
โอ้ย
ดู
ใส่ตรงไหน
หาของ
กลับบ้านดีๆค่ะ
เขาแอบเข้ามา
สอบช่องเยอะเกิน
ต้องมาเลยอ่ะ
เป็นก้อน
เนส เนสขอเวลาเสี่ยวหน่อยได้ป่ะ
อะไรอ่ะ
พี่วันจัดเต็ม
อะไร
พี่อ่ะไม่มีไฟไฟเลยที่มีกำลังใจให้
คิดนานไหม เห็นได้เล่นมุกก็อยากเล่นมุกเหรอคิดว่าจากบ้าน
อ้าวโผล่ระดับนี้หามุกมาเกี้ยวเลยเนี่ย
ไอ้ยา
เรียกของพี่คนเดียว นี่
อันนี้อะไรอ่ะ
ไม่ได้มาไง ตามหัวใจมาให้
อันนี้ตรงตัวตรงตัวตรงตัว
รู้งานเนาะ
พี่บอล
เหมือนโดนเหยียบ
การเลือกสีแน่เลย
ไม่ใช่หนูจะแบบ
นี่ไม่ได้เลือกแต่สีนะเลือกข้อความด้วยนะ
ไม่ใช่หนูบอกจะให้มันเห็นก่อน